นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาปามะจุปะ ทีมะสังอังคุ สังวิทาปุกายปะ อุปสชะสุเหปาสายะ โสโสสะสะ อะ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 นิเตชะสุเน มะภูจะนาวิเว อะสังวิสุโร ปุสะภุพะ อิสวาสุ สุสวาอิ กุศลธรรมา จิตติวิอติ อิติปิโสภควา เจริญสุข ท่านทั้งหลาย หลายเรื่อง หลายเหตุการณ์ และหลายบรรยากาศ หากท่านทั้งหลาย นำมาตรึกตรอง เพื่อเป็นครูสอน ถือเป็นบริบทหนึ่งแห่งการเรียนรู้ การมีชีวิต ในแต่ละวันในแต่ละวัน พวกท่านย่อมจะไม่ตำหนิสิ่งใด ไม่โทษสิ่งใด แต่พวกท่านจะได้ประโยชน์ จากการที่ท่าน ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านั้น ด้วยตัวท่านเอง วันนี้ หลายหลายท่าน ย่อม จะรู้สึกว่า มีคำสอน มีพระธรรมใดๆมีแก่นสาระเนื้อหาใดๆที่ให้ ประโยชน์ ให้เหตุผลโดยตรง เพื่อ ท่านทั้งหลาย จะได้เข้าถึง ความหมายอันเป็นเนื้อแท้ เป็นแก่นสาระ แห่งธรรมอันยิ่ง ธรรมอันยิ่งเป็นเช่นไร ธรรมอันยิ่งเป็นเช่นนี้นะ หนึ่ง ธรรมอันยิ่งเป็นธรรมอันทำให้เราเหนือกว่า อารมณ์ เหนือกว่า สิ่งที่ครอบงำอยู่ในดวงจิตดวงใจของเรา โดยเฉพาะ อุปกิเลสานุสัยต่างๆ ที่ครอบงำบังคับ และนำพาความกังวลและความเศร้าหมอง มาสู่เรา เราจะเห็นได้ว่า คำว่า มืดไกล เป็นสิ่งที่พวกเรา หลายหลายท่าน ยังมิสามารถที่จะทำได้ ถ้าหากทำได้จริง ย่อมจะต้องมีการฝึกฝนอย่างดี ฉะนั้น การที่จะเข้าถึงแก่นสารธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จำเป็นจะต้อง เริ่มต้นอย่างถูกต้อง และ ใช้ความเพียร ใช้ความมุมานะ และความอดทน มีความตั้งใจจริงเป็นที่สุด ก่อนที่ท่านทั้งหลาย จะไปนึกถึงผล ของการปฏิบัติ ว่าจะให้ผลเป็นอย่างไร ท่านจะต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องเสียก่อน คำว่ามืดไกลหมายความว่า ท่านจะต้องหลับตาลงให้สนิท เหมือนอยู่ในที่มืดสนิท ตอนที่ลืมตา หากท่านเอง ยังมิสามารถ จะ จินตนาการบรรยากาศนั้นได้ ให้ท่านพึงเดินเข้าไปในที่ที่มืดที่สุด ท่านจะเห็นว่าความมืดจริงๆแม้ลืมตาอยู่ มันก็มองไม่เห็น กลับด้านกัน ขณะเดียวกันที่ท่านอยู่ ในที่มืดแล้วหลับตา ถ้าจิตใจของท่าน ประกอบไปด้วยความวุ่นวาย และประกอบไปด้วยความ กระวนกระวายในดวงจิตดวงใจ จะเกิดขึ้นจากอุปกิเลส หรือเกิดขึ้นจากกองธาตุกองขันธ์ก็ตามแต่ ความมืดสนิทเหล่านั้นก็มิสามารถจะเกิดกับท่านได้ ทำไม เราจะต้องทำให้มืดสนิทเสียก่อน เหตุผล มีเช่นนี้ หนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เรา เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ โดยเฉพาะทางใจ ก็คือ คำว่าอุปาทาน อุปาทานแปลว่า ความยึดถือ ความยึดมั่น ยึดเอาว่าอย่างนั้น ยึดเอาว่าอย่างนี้ โดยปกติแล้ว เราก็จะยึด เอาตามสิ่งที่เราสัมผัส หรือเรียก ว่าการกระทบนั่นเอง การกระทบของทวาร คือ ตาไปกระทบรูป หูไปกระทบเสียง จมูกไปกระทบกลิ่น ลิ้น ไปกระทบรส กาย ไปกระทบกับ ความแข็งอ่อน ร้อนเย็น แม้แต่ใจ ก็ยังไปกระทบธรรมารมณ์อันเกิดขึ้นในบรรยากาศต่างๆ เมื่อการกระทบอย่างนี้เกิดขึ้น ก็จะส่งผ่านมาในลักษณะของอาการของขันธ์ เมื่อธาตุทำงานดีก็จะส่งผลไปที่ขันธ์ ขันธ์ก็จะทำหน้าที่ไปตามขั้นตอน เหมือนที่พวกท่านท่องกันนั่นแหละ คือ รูป ที่เกิดขึ้น จากการกระทบ 2. เวทนาที่เกิดขึ้นจากการกระทบ 3. สัญญา คือความจำได้หมายรู้ ที่เกิดขึ้นจากการกระทบ 4. สังขาร การปรุงแต่ง สิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นจากการกระทบ 5. การเข้าไปแสดงความรู้สึก ยินดีและยินร้ายที่เกิดขึ้น จากการกระทบ ดังนั้น เมื่อเรา ต้องการเข้าถึงเนื้อหาและแก่นสาร ของเรื่องราวในพระสัทธรรมคำสั่งสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจำจะต้องฝึกฝน เรื่องนี้เป็นเบื้องต้นเสียก่อน ก็คือการเข้าไปถึงกองธาตุกองขันธ์ ด้วยการลงมือปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้แหละ เราถึงได้เรียกว่า เราจะต้องมีศีล เป็นพี่เลี้ยง การสำรวมระวังอยู่ด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ โดยมีมหาสติ มหาสมาธิมหาปัญญา โดยมี สติสัมปชัญญะเป็นที่ตั้งเป็นพี่เลี้ยง ในกาย ในวาจาและ ในใจ เมื่อ เรามีความระวังอย่างดีแล้ว คือมีความสำรวมอย่างดีแล้ว เราย่อมที่ จะเห็นความเป็นไปและความเคลื่อนที่ไป ของสิ่งต่างๆเราย่อมจะรู้ว่าอะไรเป็นธาตุ และอะไรเป็นขันธ์ อะไรเกิดก่อนกัน ระหว่างธาตุ กับขันธ์ หากจำแนกออก อะไรจะดับก่อน อะไรจะดับทีหลัง อะไรยังเร่ร่อนจรไปอยู่ อะไรที่แตกสลายแยกออกจากกัน การแยกธาตุแยกขันธ์จำเป็นจะต้องลงมือประพฤติปฏิบัติฝึกฝนอย่างดี ไม่ใช่ว่าคิดเอาพูดเล่าให้กันฟัง ดังนั้นคำว่ามืดใกล้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการปฏิบัติ โดยเฉพาะการปฏิบัติพระกรรมฐาน เราจะปฏิบัติพระกรรมฐานได้สมบูรณ์ดี เราต้องฝึกฝนอย่างดี หนึ่งในการปฏิบัติพระกรรมฐานคือการฝึกศึกษา พิจารณารู้เท่าทันผัสสะอันเกิดขึ้น ดังนั้นการมืดใกล้คือวิชาด้านการปฏิบัติพระกรรมฐานเบื้องต้น ท่านจงฝึกฝนความมืดให้ถึง จงเข้าถึงความมืด แล้วท่านจะเข้าใจที่เรากล่าว ความสว่างที่จะเกิดขึ้นที่ปลายฟ้า หรือในทิพยภพใดๆ ย่อมจะต้องผ่านการมืดไกลเสียก่อน ท่านจงอย่าเพิ่งตั้งความสงสัยในการลงมือประพฤติปฏิบัติ แต่ให้ท่านจงตั้งความเชื่อหรือตั้งศรัทธาให้สูง มีความมุ่งมั่นมานะ และเชื่อมั่นในวาสนาบารมีแห่งตัวท่านเอง ยกคุณงามความดีของท่านมาเป็นที่พึ่ง เพื่อที่ท่านจะได้มีความมั่นใจเวลาลงมือปฏิบัติ นี้คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายผู้เป็นนักปฏิบัติ จะสามารถเข้าถึงพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ โดยไม่ต้องไปฟังผู้ใดเล่าอีกต่อไป วิชาทั้งหกย่อมเกิดขึ้น จากผู้ที่มีความรู้และจำแนกแยกแยะกองธาตุกองขันธ์ได้อย่างชำนาญ ความชำนาญนี้เราเรียกว่าชำนาญในธาตุ ชำนาญในธาตุทั้งสี่เราเรียกว่าฌานสี่ คือชำนาญในดิน ชำนาญในน้ำ ชำนาญในลม ชำนาญในไฟ และยังชำนาญในอาการแห่งการกระทบของสิ่งต่างๆ ระหว่างน้ำ ระหว่างดิน ระหว่างลม และระหว่างไฟ แล้วยังเห็นสิ่งอันเกิดขึ้นจากการกระทบ ว่าเป็นเช่นใด เป็นอะไร อยู่แบบไหน มีความยั่งยืนอย่างไร และไม่เที่ยงอย่างไร มีความเป็นไปอย่างไร เหล่านี้เกิดที่กองธาตุกองขันธ์ทั้งสิ้น ดังนั้น ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย อย่าใช้เวลาอยู่เพื่อจะดูข้อนั้น หรือพิจารณาข้อนี้ โดยลืมเรื่องใกล้ๆคือการหลับตานั่นเอง ท่านจงหลับตาให้สนิท จงมืดให้ใกล้ แล้วท่านจะเข้าใจว่า ธาตุกับขันธ์ มีความจำเป็นเช่นไร สำหรับนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติ ที่มุ่งที่จะหาคำตอบอันชัดเจน ด้วยตัวเอง ย่อมเป็นผู้ที่ลงมือปฏิบัติเท่านั้น พวกท่านไม่จำเป็นต้องมาเป็นนักบวช พวกท่านแค่ลองฝึกหลับตาดู แล้วท่านจะเข้าใจ ว่าที่เรากล่าวนั้น มีผลเป็นเช่นไร ความวิเศษ6อย่าง เราเรียกว่าภาษาชาวบ้าน และ ความรู้อันเลิศ6อย่าง เราเรียกว่าภาษาบัณฑิต อริยทรัพย์6อย่าง สำหรับนักปฏิบัติผู้มุ่งมั่นเพื่อที่จะสำเร็จ หรือแม้แต่กระทั่ง อภิญญาญาณ6อย่าง ที่อยู่ในตำรับตำรา จะให้ความหมายเป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ชัดๆก็คือ 1. มีอิทธิฤทธิ์ เหนือมนุษย์ทั่วๆไป เหาะเหินเดินอากาศ ทะยานอยู่บนฟ้าโดยไม่มีปีก หรืออะไรต่อมิอะไรที่ วิเศษกว่าผู้อื่น นี้คือหนึ่ง หากพวกท่านแยกกองธาตุกองขันธ์ได้ชำนาญจริง 2. ท่านจะเป็นผู้ที่มีตาที่มองเห็นได้ไกลกว่าตามนุษย์ เห็นได้ไกลแม้มีสิ่งบังอยู่ เราเรียกว่าตาทิพย์ 3. มีหู ที่ได้ยินไกล แม้ผู้พูดจะอยู่คนละซีกโลกหนึ่ง ก็สามารถได้ยิน หรือแม้แต่กระทั่งเสียงของวิญญาณ เสียงของสัตว์เดรัจฉาน เสียงของธรรมชาติที่พูดอยู่ก็ได้ยิน 4. มีความรู้เท่าทันและรู้จักใจมนุษย์ หรือสัตว์ทั้งหลายว่าคิดและรู้สึกอะไรอยู่ 5. รู้จักที่มาของตนเองในอดีตชาติ และรู้ที่มาของผู้อื่นว่ามาจากอะไรแม้แต่เวไนยสัตว์ หรือสัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ก็ยังเห็นที่มา 6. มีปัญญาล้ำเลิศเป็นผู้กำจัดได้ ซึ่งอาสวะทั้งหลายคืออุปกิเลส ไม่ว่าจะเป็นอวิชชาตัณหาและอุปาทาน นั่นคือผลของการปฏิบัติ